สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋าให้แค่หกคู่นะคะสี่น้อยนะ อันนี้คือรวมทั้งสี่หน่อยนะคะอ่าแล้วก็แอดเน้นไปที่สามคู่นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ เก้า กันนะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบ นะคะพี่พี่จ๋าซึ่งในรอบเฉพาะกิจก็ออก เจ็ดห้าศูนย์ ล่าง สามสิบ อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ สามแปดสอง ล่าง เก้าสอง ดูเด่นที่แปดมานะ แต่แอด จับแปดหนึ่งกับแปดเก้ามานะคะพี่พี่จ๋าถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็อาไปวิ่งไปรูดก็จะได้แปดสองนะคะ สำหรับในรอบปกตินะคะสองหกหนึ่งนะคะอ่าเด่นที่หนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งมานะคะแอดเน้นไปที่หนึ่งหกมาในหกหนึ่งนะคะมาในตัวกลับ ส่วน ในรอบ วี ไอ พี นะคะสี่หนึ่งแปด ล่างแปดสี่ นะคะ วิ่งรูดที่แปดมาแอดมีแปดหนึ่ง นะคะพี่พี่จ๋ามาในตัวกลับส่วนล่างแปดสี่ดูไปเน้นที่แปดเก้าส่วนสี่ก็ไป ใส่ที่สี่หกนะคะถ้าใครนำแปดไปเป็นแนวทางนำสี่ไปเป็นแนวทางก็จะได้เหมือนกันนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดมาทั้งสามตัวเนาะตัวที่แอดจับคู่มาสองคู่นะคะพี่พี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อกันนะคะสำหรับของวันที่ สิบนะคะพี่พี่จ๋าวันที่สิบนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงสองสูตรนะคะก็คืออ่าชุดที่เป็นตารางนะคะแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะ อ่ะไปตามกันต่อ สำหรับตัวเด่นนะคะตัวเด่นวิ่งรูดนะคะสามตัวเด่นนี้ อ่า เด่นที่สุดแอดให้ไปที่ห้านะคะแอดให้ไปที่ห้า สอง หกนะคะ ห้ามีตัวไหนกันมาดูกัน มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามเด้อพี่ๆจ๋าไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยในสามตัวหรือจะจับวินในนี้ก็ได้นะคะสำหรับห้านะคะห้าในวันนี้นะคะ แอดมีห้าสอง ห้าเก้า สองสาม สองเจ็ดนะคะ หกศูนย์ หกสี่นะคะพี่พี่จ๋ามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะมีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะย้ำนะคะวันนี้แอดให้เป็นเพียงแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นหลักห้าแอดเน้นไปที่ห้าสอง นะคะ สองเจ็ด หกสี่นะคะอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ